สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งงัวเล่ครับงัวเล่ งัวเล่ของ เอื้อยผมครับ ซื้อมาครับ มันออกลูกครับ ออกได้2 เดือนกว่าแล้วครับ มาครับมา นี่อยู่ในคอก เอาออกไปไสบ่ได้ครับ อยู่แต่ในคอกนี่ครับนี่ บ่มีหม้องไปล่ามครับ งัวเล่น้อยครับ นี่ลูกมัน สีขาวๆนี่ครับ นี่ <laughs> งัวหยังบ่ครับสีขาว นี่ก็แม่ครับนี่ แม่ก็เล่ครับ ลูกก็เล่ครับ อยู่ในคอก ยายว่าบ่ได้เอาไปไสครับ เกี่ยวแต่หญ้าให้กินครับ ซื้อมาตั้งแต่ยังบ่ได้ ท้องครับ ยังซื้อมาแต่เป็นสาวพู้น อันนี้กำลังตัวใหญ่ครับนี่ แม่มันกำลังตัวใหญ่ครับ มันเลือดร้อยนะครับ นี่ ไปกินหญ้าเก่งครับ ฮ้องเก่งงัวเล่ ไผคิดสิเลี้ยงก็คิดดีๆเด้อครับ ฮ้องเก่งครับ สิพามาเบิ่งไกลๆครับ นี่ลูกครับ นี่ครับลูกเพิ่น สีขาว นี่ครับ เอา เล่น้อย ว้าย นี่ครับ ว้าย สีขาว ผสมหลอดครับ เล่เอ๋ย นี่ครับแม่มันบ่ได้ออกไปไส นอนอยู่ในคอก เกียกขี้เจ้าของครับ ลูกนี่ก็เป็นตัวแม่ครับนี่ อีเล่น้อยนี่ครับ ของเอื้อยครับ เพิ่นมาให้ เอาไว้นี่ให้ คุณพ่อกับคุณแม่เลี้ยงครับ นี่ครับ นี่ เป็นตาฮักบ่ครับพี่น้องเอ้ย นี่แม่เพิ่น แต่ว่ายามอยากนี่ฮ้องครับ ฮ้องอยากฮ้องกิน นี่ เล่เอ้ย เล่น้อยเอ้ย เล่ก็มีครับ นี่ งัวพ่อพันธุ์ครับ อันนี้ของ คุณพ่อครับ งัวพ่อพันธุ์ครับนี่ พันธุ์บราห์มันครับ บราห์มัน ลุกขึ้นเบิ่ง เร็วเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว เมฆเมฆ ลุกขึ้น เร็ว ตัวใหญ่แฮงครับ ผสมกระโดดขึ้นนี่ ตัวงัวใดตัวน้อยนี่ แทบจะรับน้ำหนักบ่ไหวครับนี่ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเบิ่ง ลุกขึ้นเบิ่ง เร็ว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  เร็ว ลุกขึ้น ลุกขึ้น เลี้ยงดีหลายครับ ลุกยากแฮง อ้วนแฮง ย่างก็สิบ่ไหวแล้วนี่ ลุก ลุกขึ้น
แม่
ลุกขึ้นเมฆ
เมฆ
ลุกขึ้นเบิ่ง
แม่
นี่ต้องเอาหำล่อเพิ่น
ลุกขึ้น
เจียหำครับ หัวอาหาร เร็วๆ นี่ ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้นติเรา บ่ได้กินเด้ ลุกอันนี้ เร็วๆ ลุก ลุก ลุก
ลุกไปแม่
ลุกแม่ ลุกขึ้นเร็วๆไอ้ ลุกขึ้นแล้วครับนี่ ให้งัวอาหาร ผมบ่กล้าครับถ่ายใกล้ครับ ผมย้านมันซนครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งครับ นี่ก็อีกครับ ของคุณพ่อของคุณแม่เพิ่นนี่ งัวซุมนี่ งัวที่ผมเอาไปนี่นะครับเพิ่นก็ลูกซุมนี่ล่ะ ที่ให้ผมไปนะ นี่ครับลูกซุมนี่แหละ ที่เพิ่นให้ผมไปเลี้ยงนะครับ ก็ลูกซุมนี่แหละครับ อันนี้ก็ออกลูกอีกแล้วครับว้าย อันนี้ เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ย อันนี้ก็ตัวแม่ครับ อยู่เถียงเลี้ยงอยู่เถียงครับ บ่ได้มีฟาร์มคือคนนะครับ เลี้ยงอยู่เถียง แม่พี่มากินพี่ พี่มาเพียพี่ ว้าย นี่ครับ ตัวใหญ่บ่ครับ เอาครับนี่ เล่น้อยออกมาแล้วครับ เล่น้อยออกมาแล้วครับ เล่น้อย เอ้ย เล่น้อยตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็ตัวแม่นะครับ ขาว เป็นหยังสีบ่คือแม่ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ สีบ่คือแม่บ่นี่ แต่ขนหยองครับ ผสมหลอดครับมันผสมโตโตโต เนี่ยเลยเด้ย เป็นตาฮักบ่ครับ นี่ครับ ว่าเพิ่นครับ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมไปถือไลค์ผมด้วยนะครับ กดติดตามมานะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนำแน่เด้อ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีครับ